ความลับที่ทำให้สาวๆหลายคนหน้ามันมาก โดยเฉพาะตอนตื่นนอนตอนเช้า หลายคนบอกว่าทำไมอ่ะตอนก่อนนอนก็อยู่ห้องแอร์ตลอดทำไมตื่นมาหน้ามัน หมอทีมบอกได้เลยว่า แสดงว่าเพื่อนๆกำลังเจอสภาวะหนึ่งก็คือ ผิวขาดความชุ่มชื้น จริงๆ ผิวคนเราเนี่ยอยากได้มอยเจอไรเซอร์ไม่ค่อยอยากได้ความมันเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเราเป็นคนหน้ามันอยู่แหละ เราไม่ได้อยากได้ความมัน แต่ว่าบางทีผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยเขาใส่น้ำมันเข้าไปเกินความจำเป็น แล้วก็ใส่มอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างน้อย ดังนั้นเวลาที่ใช้แนะนำให้ใช้ที่เป็น oil free OIL วรรค FREE oil free ก็คือให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มความชุ่มชื้นก่อนนอน แต่ไม่ต้องใส่น้ำมันไปเพิ่มเพราะน้ำมันเราผลิตเยอะอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่หน้ามันแนะนำให้ทา moisture เยอะๆ บางคนบอกว่าทา moisture เยอะๆจะหน้ามันไหมไม่มันนะ หน้ามันจะดูเหนอะๆนิดนึง แล้วสักพักหนึ่งพอโดนแอร์นอนหลับไป moisture จะซึมเข้าไปในผิวพอดี ตื่นมาแล้วหน้าเราจะไม่มันมาก พอเราล้างหน้าจะปุ๊บหน้าจะใสวิ้งเลย ลองดูนะ moisture ตัวไหนก็ได้ที่เรารู้ว่ามันไม่มีน้ำมันอย่างเช่นวิตามินซีครีม วิตามินซีซีรั่มอาร์บูตินครีมอาร์บูตินซีรั่ม Whitening Active Plus พวกนี้จะไม่มีน้ำมันเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูตัวอย่าง แล้วเอาไปลอกเลียนแบบก็พิมพ์คำว่าหน้ามันก็ได้ แล้วเสร็จปุ๊บก็ Facebook ก็จะส่งลิงก์ให้ทาง Inbox ก็ไปคุยกับทีมงานว่าอยากดูวิตามินซีอาร์บูตินหรือ Whitening ที่หมอทีมแนะนำพอดูสูตรเสร็จปุ๊บก็อ๋อรู้แล้วว่าเคยเห็น counter brand ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มีสูตรคล้ายๆกันแฟนๆเพื่อนๆก็ซื้อไปใช้ได้หรือซื้อลอกเลียนแบบได้โดยเฉพาะใครอยู่เมืองนอกระวังนะ ที่เมืองนอกบางทีเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าที่เมืองนอกอากาศแห้งดังนั้นกลางคืนเนี่ยให้ใช้ตัวที่เป็น moisture เป็นหลัก แล้วก็ดูคำว่า oil free ไว้แล้วเวลาเราใช้เราจะได้หน้าไม่มันระหว่างวันนะครับ รักทุกคนนะครับ พิมพ์คำว่าหน้ามันไว้ แล้วก็อย่าลืมนะการดื่มน้ำเช้าถึงเย็นช่วยทำให้หน้าใสแล้วลดความมันได้ด้วย เพราะว่าพอ moisture เยอะความมันก็จะน้อยนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าหมอทีม Dr.Team สวัสดีครับ